สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนาฝากข้าง เพราะว่าดิฉันได้เจอผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกันแล้ว
Yeah
แบบว่าดู
แปลรักฉันด้วยใจเธอ
แปลรักฉันด้วยใจเธอ
part สองด้วยก้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ฟรีครับ ฟรีเป็นผู้สื่อข่าวอยู่คมชัดลึกและก็เนชั่นทีวีครับผม
อ่
อ่าฝากติ
อ่าสาย
า
ดตามด้วย
บันเทิงด้วยบอกเลย
ตอนนี้เนี่ยอยู่ๆก็คือนาดาวปล่อย
ครับ
ใช่
คล้ายๆกับ อี พี ศูนย์
เออ จะบอกว่า
เออ
เออ
อันเนี้ยอยากดูแบบตั้งแต่เขาปล่อยแล้ว เจ๊ก้อยมึงอย่าเพิ่งดูเดี๋ยวมัน react กัน แล้วคือแบบไปทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นไอ
อ่า
จี Face Twitter YouTube ขึ้นแบบอ้ายนี่
อ่าอ่าอ่า
คือ spoil แล้ว
คืออยากดูมาก
ปกติดูไหมฟรีเรื่องเนี้ย
ดูชอบมากชอบบิวกิ้นไม่ได้ชอบเตนะแต่ชอบบิวกิ้นเออเขาดีมากเพราะเจอในงานคมชัดลึกอวอร์ดนี่บอกเลยคือแบบอุ้ย
จริงเหรอ
แม่
เดี๋ยวก่อนแล้วเขาเป็นแฟนกันปะ
ไม่อยากจะบอกเลยนะอ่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 านปากอ่านปากอืมเออ
อย่ามาหลอกดาวนะ
ไม่ต้องหลังไมค์มานะแต่ถ้าอยากรู้หลังไมค์ไปหานี่เลยนะคะคมชัดลึกออนไลน์
อ่า อุ้ย นี่เดี๋ยวเขามาสาบฉันเอาเอา
ยังรู้ยัง
ตื่นเต้น
เอาเรื่องที่คุณมานัดผมมา
อ่ะ
เออมา
วันนี้ก่อนอ่ะ
ได้บอกว่าเขาชื่อว่า Last Twilight in Phuket Side Story
ก่อนหน้านี้เราดู เอ็ม วี ถูกปะมันก็แบบดูหวานชื่นดูอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูหวานไปปะวะแล้วก็มันมีตัวอย่าง
อืม
trailer ออกมาก่อนหน้านี้มันก็คลุมเครือ
อ่ะ มันจะหักมุมไหมอ่ะถามคือแฟนคลับคือกลัวมากเพราะว่าไม่ค่อยไว้ใจมาดาวดาวเพราะว่าหักอกมาหลายรอบแล้วไง
เอ อ ใช่
ถู
เออ
ถู
ก
ก
มันแบบไปไปปุ๊บตุ๊ก
กลัวขายฝันไงจะเป็นไบโพล่าตอนแรกมายิ้มมีความสุขแล้วก็แบบร้องไห้
เออ เออ
อ่ะ
น้ำตาท่วม
เนี่ยเดี๋ยวดูนี่ว่าจะยังไง
อืม
เออมา
นะอ่ะ
อ่ะ
รอดู
แต่เราเริ่มกันเลยนะคะทุกคนไป
อ่ะอ่า มีเสียงไหมเปิดเสียงหน่อย อืม
แหวว อาทิตย์ขึ้นแล้ว
น่ารัก
แต่สีดีเนาะ
ไม่ไม่คือ
อะไรอ่ะ
ใจเย็นอย่าพึ่ง
มีความนัวดูมือ
แสงสุดท้ายในภูเก็ตของกูอะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปกรุงเทพแล้วเนี่ย
ดูหน้าดิ
อุ้ย เสียงแบบ
พวกมึงอะ
อืม
มึงยอมขึ้นไปกรุงเทพพร้อมกู
อยากเป็นหมอนอะ
เชียว โอ้โอ้
โอ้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 
ไม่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 อันนี้คือชีวิตจริงแล้ว
โอ้
อือหือล็อก
เอาชีวิตจริงมาถ่ายทอดผ่านซีรีส์งง
เนี่ยขนลุกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อืม
ดูซีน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 ิ
งอนด
ดูซีนซ้ายสุดดูซีนซ้ายสุดอุ้ย
อุ้ย
เนี่ยเหรอ
อยากอยู่บ้านนานๆอืม
เอาอีก
อุ้ย
อุ้ยแฟนเฮี้ยเลยอ่
อุ้ย คือแบบพี่
เดี๋ยวนะ
ะ
ดอก อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย อุ้ยเดี๋ยว หนึ่ง สอง ไม่แบ่งฟัน
แป๊บนึงนะคือขานี่คือ
เออ
น้ากับโกไม่อยู่บ้านพอดี ไปพังงา
แล้วไง
เดี๋ยวทำหมี่ให้กิน
อุ้ย
อ๋อ
ตัดละ
ไม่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 คือแบบ
อ่ะจะว่าไง
ไม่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 
โอ๊ย
คือซีนนี้มันต้องมีอะไรต่อได้ปะนี่คือแบบเกลียด
เกียร์ดูอยู่คือขาอยู่ที่ท่าเนี้ย
คือต้องบีบสุดฤทธิ์
เก่ง
อ่ะไปต่อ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 เออหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
ไปต่อไปต่อไปต่อ
วันนี้วันสุดท้ายที่อยู่ภูเก็ตอะ
นี่คือแบบ ยิ้มไม่หยุดแล้วอ่ะ
เอาจริง
อ๋อเป็นวันที่โอเอ๋วจะอยู่สุดท้ายที่
กูแค่อยากใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาแบบปกติ
อืมที่ไป
อืม
ภูเก็ต
กรุงเทพใช่ไหมอืม
แต่เต๋เมื่อกี้เต๋พูดแล้วว่าเต๋ไม่ได้ไปด้วย
กูต้องคิดถึงบ้านมากแน่เลยอะ
ต้องยั่วเบอร์นี้เหรอใส่เสื้อกล้ามขาสั้นเนี่ย
อยากไปทุกที่ที่เคยไปเลย
แล้วเสื้อคู่นะ
ไม่ไม่ดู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  texture เสื้อของนางสิ
ยังไง
เออ
เออมันมีความเป็นมันมีความเป็นโอเอ๋วนะ
ตื่นมาแล้วหัวยุ่ง
อ่าอ่า
เออ
อ่ะคิดไม่ดีเลยอ่ะคิดดีไม่ได้เลย
งั้นเราอะไร ไป เดี๋ยวกูจะทำให้เป็นวันธรรมดาธรรมดาที่โคตรพิเศษสำหรับมึงเลย
อ
อื
ื
มโคตรพิเศษก็มา
ม
อุ้ย
ขายซีนนี้แต่คือถามว่าแบบ มันมีพัฒนาการเนาะเอาจริงๆมันมีพัฒนาการ
อืมแต่แบบอันนี้คือเขาย้อมสีให้มันฟุ้งมากเลยเนาะ
สวยด้วย
เออ
อืมอืม
คือ
นางยังใส่สีของตัวเองอยู่เลยเนาะน้ำเงิน
เราชอบตรงไหนเรา
น้ำเงินกับแดง
เราเราชอบยังยังที่แบบยังเล่าเรื่องว่าเหมือนเราโตไปด้วยกันกับโอเอ๋วกับเตนึกออกปะ
อืมคือเหมือนแบบให้คนดูแบบได้ตามไปด้วยอ่ะไปทุกที่เลย
เออ ใช่
น่ารักสัส
เออ
อุ้ย
เครียดอะไม่เอาจริงๆคือมันไม่ได้แสดงปะ
แล้วเสื้อเนี่ยมึงจะเปิดไว้ให้ใครดูก็ดูไม่ยอมติด
อ่ะห่วงเก่งหนึ่ง
กูให้มึงดูไหม
อืม
อุ้ย
เด็ก
เตะเล่เตะ
อ่ะมองอย่างเดียวเลยอ่ะมาตลอดเขาเป็น signature
ดอกชบามีอีกแล้วดอกชบามาอีกแล้วเออ อืม
คือไม่มองวิวเลยอ่ะ
เฮ้ยบิว บิวบิวกินดีมาก
เสื้อน่ารักวะ นี่เลือกลายนานมากเลยนะ
เออ
อืม
เขาก็อยากให้ให้โอ
น่ารักปะ
อื
มัน
เอ๋ชมไง
มไม่บอกไปแล้วว่าคนเลือกน่ารักกว่าโอ้เหว
อย่างนี้ต้องให้รางวัลหน่อยแหละ
เออ
อะไร
มาใกล้ๆ
อะไร
ทำไมอ่ะ
จริงปะ
ฮะตรงนี้หรอ
จริงอ่ะเอาจริง
เฮ้ย
คิดว่าใช่ไหม
คิดว่าใช่คืออะไร
คิดคิดคิดอ่ะคิดว่าไงก่อนฉากนี้จะเขาจะให้อะไร
จุ๊บ
ยังไง
อันนี้สารภาพเห็น spoil มานิดนึงแต่คือแบบเห็น
เกลียด
spoil แต่ก็คือจิกอะแล้วยิ่งมาดูเต็มๆคือแบบโอ้ยเฮียน่ารัก
อ่ะเธอล่ะ
เอา จริงๆคือใจอยากให้จุ๊บอ่ะเอาไป
กลาง กลางถนนมันทำไม่ได้เออ
ก็นั่นไงเออนึกออกปะเออ
อ่ะดูกัน
อ่ะ
ไปข้างนี้
อ๋อหอมแก้ม
เร็วนี่
แค่แก้มเหรอ
ไม่เอาจริงคือเขินปะ
เหี้ยอะไร
ทำไมอ่ะ
แป๊บนึงนะ
เอาไว้อ่ะ
เมื่อกี้อะแต่ด่าเราหรือตาเขาเป็นเฮียอะไร
ไม่ใช่ ซีนนี้คือเขาเขาไม่น่าจะมีบทนะเอาจริงๆปะรู้สึกว่าซีนนี้ไม่มันมันไม่ได้เป็นบทอ่ะ
มันมันแบบว่า
มัน
มันเป็น
น้องเล่น
เหมือนเรื่อง
feeling ที่แบบ
ไปเองใช่ไหม
จริงๆอ่ะอิมพอไว้ไปเองอ่ะ
เออมันอ่ะไหน ไหนพวกเธอลองเล่นกันสิซีนนี้คุณจะเล่นยังไงเพราะว่าซีนนี้คือแบบจะให้แบบอ่ะจุ๊บแก้มกันเล่นกัน
ก็ไม่ได้อ่ะ
เออ
เออ
คือถ้าคนแสดงจริงๆอ่ะมันมันไม่ได้ feel แบบนี้มันไม่ได้มัน่ไม่ส่งออกมาหาเรา
มันมันดูออกอ่ะใช แววตา
อ่ะ ใช่ไหม
คำพูด
อืมเออเออ
รอย อ่ะไปดูต่อจ้ะ
ก็แฟนเขาสวีทกันเขาทำอย่าง
ก็คือยั่วเก่งมาก
เออจริง
นั้นแหละ
อยากให้เห็นตอนทะ
นะเต้าเตะนะ
เต้าเต้
อุ้ย
ดาวภูเก็ตอะเนาะ
เฮ้ย เอามายังไงทำไหม
หนึ่ง เอาดิ เออมองอย่างนั้นแหละ
มองซ้ายมองขวาหนึ่ง
อืม
เพลงบิวชิบหาย
ใช่คือแบบจังหวะหน่วงมากอืม ดีดี
เอาอุ๊ยแต่จูบพอเลยนะ
เอ ออุ้ย ไม่คือ
ประหนึ่งเราคือโอเอ๋วเหรอ
เออ ไม่คือมันหลุนไงก็ไหนบอกว่าจุ๊บแก้มไงก้อย
เป็นคอเป็นแบบไม่กล้าไม่กล้านี่ไงบอกว่าฉันอายต่อต่อต่อ
เออ
เขินอ่ะ
เขิน
เขินน่
เออ
นะ
ะ
ไม่ค่ะ
ไม่กล้า
อะไรอ่ะเขิน
ทำไมเสียงต้องกระเส่าอ่ะงงมากเลย
ไหนบอกว่าอยากกินวันนี้เป็นวันพิเศษ
มันพิเศษอ่ะคือมันเป็นบทพูดที่ธรรมชาติอ่ะเออเห็นไหม
เออ ไม่คือนี่คือ นี่คือบิวกิ้นอ่ะ
นักแสดงที่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต่อ
ติดไว้หนึ่งอย่าง
ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆมันจะ
อืม
เออ
เล่นได้ขนาดนี้หรอ
วันนี้ต้องทำด้วย
อืม
ไม่รู้
น่ารักสัตว์เลยอะน่ารักสัสสัสเลยอะ
อันนี้ไหนศาลเจ้า
ศาลเจ้าศาลเจ้าเออจุดเริ่มต้นได้ไหม
เออใช่ใช่
เออ ศาลเจ้ายังคงเท่อยู่ อืม ยังไง
เชี่ย เลขเดียวกันเลยอ่ะ
สิ่งใดเคยชื่นมื่น
อ่ะ
อืมอ่า
จางหาย
อ่า
อืมเอาละ
อ่าทิ้งอะไร
เอาแล้ว เอาแล้ว
ทิ้ง
กลิ่นมา
หนึ่ง
บอมอีกแล้ว
แล้ว
ทำนายเลยความเป็น
แป๊บนึงนะกูยิ้มได้อยู่แค่ห้านาที
กูยิ้มได้อยู่แค่ห้านาที
ตัวลูกของเราหลังจากที่แบบกระเทยใดๆคุณแม่กระเทยใดๆไปเชื่อความเชื่อมาปุ๊บ
โอ้โห โอ้โห
พออ่านว่าจางหายไปปุ๊บคิดยังไงก่อนคุณแม่ใช่ไหม
กูรู้เลยว่าดาดาต้อง
แกงหม้อใหญ่
แกงแน่นอน
เออนี่คือขนลุกมากเลยอ่ะเออ
ขนลุกเลยอันเนี่ยมันพูดอะไรนะสิ่งใดอะไรนะ
สิ่งใดที่จางเคยเคยมีอยู่กับจางหายไป
กับจุนมืนกับเออ
เอ อ แหมอ่ะผู้หญิงผู้ชายไปอ่านคำทำนายปุ๊บมันก็คิดปะทีนี้เนี่ยมันตีกันอ่าอ่ะ
อืม อ่ะ
มาดูต่อดูต่อ
ไปดูไปดูไปดู นั่นไง
โอเอ๋วเริ่มละ
แล้วคือโอเอ๋วคิดแบบเป็นคนคิดเยอะด้วยนะ
คิดมากนะ
ใช
โอเอ๋วกับ่เต๋
เออในเรื่องอะ
เรื่องความรักเขาก็ บอกว่าโอเคอยู่นะ
เรื่องความแบบว่าโอเคอยู่ ไปแล้ว
โอเคอยู่แบบว่าไม่ได้นะลูก
อืม
แต่หน้าแต่หน้าโอเอ๋วไปแล้ว
เออ
ใจแม่ก็ไปแล้ว
เตะเตะก็ปลอบเนาะ
ผ่านมาทุกวันอะ
อืม
แต่ไม่เคยสังเกตเลยว่ากลายเป็นบ้านคนไปแล้วอะ
อืมอ๋อโรงเรียนโรง
คืออะไรที่เรียนพิเศษเหรอ
เกียร์พิเศษ
ที่เรียนพิเศษ
อ๋อ อ๋อเขาปิดอย่างเงี้ยเหรอ
ฟูลเออใช่เปลี่ยน
อืม
อืม
เป็นบ้านคนไม่เปิดแล้ว
อืม อ๋อรุ่นนี้คือรุ่นสุดท้ายแล้วไม่เปิดอีกเลย
คิดจะสกอันนี้ที่นาง
อ๋อที่ที่นางไปว่ายน้ำกันไงเออที่
อ๋อทะเลหัด ไอทะเลไง
ที่แบบหาส่วนตัว
ไอเออใช่
เออก็ปิดเออปิดเหมือนกันเอาไง
ปิดเหรอ เอาละ เอาละ
นั่นไง
มันปิดทุกที่เลยอ่ะเอานึงนะ
สิ่งใดที่เคยมีอยู่กับจางหายไป
ใช่แบบที่เรียน
มันอาจจะบอกสถานที่ก็ได้แก
เนาะ
คิดมากเงี้ยเนาะ
ไม่คือแบบสถานที่ก็ได้ไม่แต่คือใจหายวาบแล้วนะ
เป็นเราเราก็ใจหายนะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงอันนี้คือนาทีที่ห้าจุดสี่สิบแปดยังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลยนะ
<laughs> แม่งเริ่มมีกลิ่นแล้วอะ
ไม่ยังไม่โอเคไปก่อน ดูตาดูตาดิ
นางก็เลยมาที่แบบ
เปลี่ยนไปที่หนึ่ง
เออ
อันนี้นางไม่เคยมากันเนาะ
เออใช่
เอ๊ะหรือจะสื่อ
สื่อว่า
ว่าแบบที่ที่เราสองคนไปก็คือตอนนี้มันไม่มีแล้วแล้วก็จะไปเจอกับสิ่งใหม่ๆในอนาคตต้องไปเจอคนเยอะๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยเลือกที่จะมากันแบบเนี้ย
ก็ได้อยู่ก็จะกำแบบนั้นก็ได้อยู่
เออ
อืมอ่ะลองดู
แต่แต่ชอบความนาดาวนางยังคุมโทนอยู่เลยนะ
ใช
คุมโทนสว่ยมาก
อืมคุมโทนสวยมาก
แต่นี่คือสังเกตแบบหน้า
แต่คือหน้า
นา
เออ
หน้าโอเอ๋ว
เอลไป
หน้านางไปแล้วอ่ะ
คือไปแล้วอะ
แล้วอ่ะ
หน้านางไปแล้วอ่ะ ไปแล้วอ่ะ
โอเอ๋วคือแบบหน้าไปแล้วอะ
โอเอลคือต้องมีเซนนะหนึ่ง
อืม
เออ
มันรู้แหละแต่คือแบบเราว่ามองเรามองแค่ว่าแบบ คือหาดนี้นางเคยมากันสองคนปะเอาจริง
นางนางไม่เคยเห็นนางไม่เคยเลยเป็นที่ใหม่ที่แบบเพิ่ง
ไม่เคยไม่เคย
อุ๊ย
ๆไม่คือ
ว่าทำเมากัน
ไม่ไม่ไม่เป็นประเด็นเออมันก็รูปรูปหลังกันต่อหน้านะคะกำนันแต่คือแบบมันหอมแก้มกันไม่ได้กลางถนนอะคือมันมันคัน
ไม่ อันเนี้ย
เฮ้ยแต่จะบอกว่าตอน
คานกันไม่ยังไงปะ
part หนึ่งอะนางจูบกันใต้น้ำใช่ปะตอน
ใช่
ใช่
เนี้ยนางออกสื่อกันมากขึ้นหมาย
ใช่
อืม
ถึงว่าให้ผู้คนเห็นกันมากขึ้น
คือต้องบอกว่าเต๋อะพอมาภาคสองอะนางกล้า
อ่า
เออ
เปิดเผยตัวเอง
ใช่
อืม
เก็ตป่ะ
ใช่
อืม
เออแบบเปิดเผยออกมาอันเนี้ยคือเราดูที่เรายิ้มเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรานึกถึงไอ้นี่เว้ยไอไอจีของพีพีที่
ใช่ อืม พีพี
อ่า
ลงกางเกงตัวนี้เลยจำได้ไหมมัน
อ๋อเออเดี๋ยวแปะภาพเห็นอยู่เห็นอยู่
เออเออเออ
เห็นเก่ง
เออก็เลยแบบว่าเอ๊ะใครถ่ายนะ
สรุปว่าคือน่าจะไปอันนี้แหละเรื่องนี้
อื
อ่า
แหละ
ม
อุ้ย แต่ผิวเขาเนียนมากเลยเนาะ
ดี พี พี เขาแบบเป็น
อยากรูปด้วย
เออ
เสียดายเลยอ่ะ
ดาว เสียดาย
เราจะไม่ได้ไปหาดเงียบๆของเราแล้วอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้ไง
อืม
ก็มันปิดไง
คือไปที่นั่นคือจุบกันได้อย่างเงี้ยเหรอ
มีแค่เราสองคนอย่างนี้
นี่ขนาดยังไม่ได้ย้ายไปอยู่กรุงเทพเลยเนี่ย คำทำนายก็เริ่มจะเป็นจริงแล้ว
นี่ไง
ภูหนานก็ปิด หาดก็ปิด
เห็นไหม
เต๋ เดี๋ยวตีปากนะเต๋นะ
อืม
กลับมาภูเก็ตอีกทีอ่ะอาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปอีกเยอะเลยก็ได้นะเว้ย
แล้วรูปปะรูปปะ
อืม
รูปแบบนี้ก็คือแบบยังไงมันก็ต้องมัน
ถึงตอนนั้น
ขนลุกกันบ้างไหมอะ
ไม่ประเด็น
ดูแบบพีพีแบบแสดงสีหน้าคือกังวล
อืม
ก่อนแล้วถูกปะคือ
อืม
อืม
ก้อยมองว่าในใจเขาอ่ะเขาขึ้นไปก่อนเต๋พีพีเป็นคนที่ติดแฟนติดเพื่อนเออพอนางแบบขึ้นไปอยู่คนเดียวแล้วแบบพอมีคำทำนายปุ๊บอะนางก็จะยิ่ง
เออ
อืม
รู้สึกกังวลเออ
เครียดเออใช่ อ่ะอ่ะไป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 
ต่อ
ครึ่งแรกนะ
อืม
จะเป็นไงก็ต้องเป็นอ่ะนะ
อ่ะ
อืม อันนี้คือคิดไปไกลแล้วนะคิดไม่ไกลไง เออ
สองชาย
อันนี้ชอบซีนเนี่ยไง
ชายหาดนี้มีแต่สองเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือไม่สนคนอื่นเลยนะ
เนี่ย จริง เออเนี่ยคือนี่นี่คือนางกำลังปลอบแล้วนะเรารู้สึกว่านางกำลังปลอบแล้วเออ
เออใช่แบบเหมือนรู้ว่าแฟนเราแบบ
ใช่
ไม่นี่เลย นางรักของนางเนาะ
อืม
บีพีนี่คือเหมือนไม่ไหวแล้วอะแบบโอเอโอเอเหมือนไม่ไหวแล้วอะ
โหน้องเขาหุ่นดีมาก สี่พันวาปะเนี่ย
คนนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
<laughs>
น้องพีพีสิเออ
เตะพยายามบิ้วไงบิ้วแบบ
ถูกถูกใช่
หรือว่าแบบโอเอ๋วหน่อย
อืม
นี่ชอบมากเลยอ่ะเป็น feel แบบ
เออเออเราว่าซีนนี้โอเคเว้ย
ปล่อย feel มาก
ไปไหลเลยอืม
อืม
ธรรมชาติมากเหมือนไม่ถ่ายอ่ะ
โอ้ย
น่ะ ถ้าแสดงจริงมันจะเป็นแบบนี้หรอ
อันนี้ อันนี้เขาอันนี้เอาจริงป่ะอันนี้คือ ให้ปล่อยให้ไหลไปเล่นไปเล่นไปจะเล่นอะไรเล่นไปเออ
เล่นไปตามอารมณ์ของตัวเอง
โอ้ย
คิดว่านะ อ่ารู้เลยว่าแบบแม่ง
อุ๊ย
ฮู
ยังไง
ยังไงเฮ้ย
ยังไง
จริงดิ
จูบบนบกแล้วหนึ่ง
อุ้ยจมูกว่ะอุ้ย
โอ้ยเขาชอบสมุทรคนจันทร์อยู่แล้ว
อ้าย
อุ้ย feel ดีมาก
เออ
บิวเก่งมากนะดาว
อืม
แต่ว่ามันหน่วงเยอะไปว่ะเอาจริงป่ะ อยู่ดิเนี่ยหน่วงแล้วเนี่ยทะเลมาก็หน่วงแล้วอ่ะ
หน่วงแล้วอ่ะ
อืม อ๋
อุ้ย
นั่นไงนั่นไง
อย
นั่นไง
ไม่คือแบบว่าเอ๋วมันรู้สึกไม่ดีตั้งแต่บนเตียงแล้วที่นางบอกว่าแบบอันนี้คือวัน
อืม
อืม
สุดท้ายที่นางจะอยู่ภูเก็ตแล้วพอไปเจอคำทำนายนางยิ่งรู้สึกแบบไอ้นี่ไง
อื ม โอ้ย
อืม
รู้สึกอ่ะโอ้
อืม
อืม กลิ่นมาละกลิ่นมาละ อ่ะเศร้าเลย
เออ อากูเศร้าด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs> โฆษณาหนึ่ง
อืม
พระอาทิตย์ตกดินครั้งสุดท้ายที่ภูเก็ตของกูอะ
อืม
กำลังจะไปแล้วนะ
ยิ้มเศร้าเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่กรุงเทพไหมลูกเอ้ย
ไม่
กูรักมึงนะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นกูก็แบบฮะ
อารมณ์ไหนของมึงอะไรเงี้ย
ก็กูอยากให้วันนี้เป็นวันพิเศษของมึงไง
เออ บอกกูเหรอ
แล้วกูก็ไม่เคยบอกมึงสักครั้งเลย
ไม่ไม่ใช่มึง
อ๋อเหรอ
อืม
กูก็รักมึงเหมือนกัน
อืม อันนี้เขาบอกรักกันในชีวิตจริงป่ะคะเนี่ย
อันนี้คือแม่ง feel ละครล้วนๆเอาจริงๆแต่คือแบบอินมาก
อืม
เห็นไหมดีขึ้นแล้วว่า
ดูสายตา
ดีขึ้นนิดนึงดีขึ้นนิดนึงหน้าสีหน้าดีขึ้น
เอ้ยโอเค เออ อืม
เหมือนสร้างความมั่นใจให้เขาไง
อื ม
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
นิดนึงนิดนึงเออตั้งนิด
อ่า
เกลียด
อ่า
เกลียดไม่ได้เกลียดเกลียดเนี่ย
โอ้ยแบบอันนี้ได้ดีมากเลยอ่ะ
อืม
แต่จริงเป็นเราเราก็รู้สึกเนอะแม่งแบบ
เฮ้ยดีมากเลยอ่ะที่แบบดูดิ
อืม
เหมือนแบบทิ้งทวนแล้วเออ
ว่างไปเหมือนมันว่างไปแล้วอืมใช่เพราะมันจะบอกว่า
เริ่มใหม่ละจะไปเริ่มใหม่
จะเริ่มใหม่แล้วจะไปเจออีกบทหนึ่งแล้ว
โหจนถึงแบบค่ำเลยเหรอ
หัว หัวก็ยังเปียกอยู่ตลอดเวลา
หมดวันแล้วอะ ไม่มีพระอาทิตย์ให้ดูแล้วอะ ก็ไปดูพระจันทร์กันต่อ ดีไหม
อืม
แล้วไปไหนต่ออะ ก็ ไปนั่งเล่นรีสอร์ทบ้านมึงละ กูได้ไปส่งมึงด้วย
อุ้ย
ว่าแล้ว
เกลียดอะเกลียดความหอมแล้วก็แบบว่าแบบ รอยหน้ารอยตาของเต๋มากเลย
พวกนี้ที่ติดไว้หนึ่งอย่าง
โอเคชอบซีนนี้อ่ะให้ เขินจริงนะเอออันนี้ก็เขินจริงป่ะ
เออ คิดเหมือนกันว่าแบบเขินจริงอ่ะ
ต่างคนต่างเกิดจริงอ่ะเออ
ชอบจ้ะ
เอ
เอ
อชอบใจ
อ ชอบไปไปดิ
เกลียดอ่ะเป็นตัวตนมากเลยอ่ะตัวตนบิวกิ้นมากเลยอ่ะ
เออ อืม
ชอบใจ
เออ
โอ้เพลงบิวมาก
อ่า
กูดบายภูเก็ตแล้วห็นึ่ง
ภูเก ต
มาเป็นดาวกรุงเทพแล้วหนึ่ง พระจันทร์มา
พระจันทร์ก็มาจ้ะ
ยังยังจบแล้วเหรอ
อ่ะยังมีอีกปะ
จบแล้วป่ะ อ่าโอเค
นี่ไงนฤเบศกูโนอยู่นี่เออ
นางกำกับทิ้งทวนไงเพราะเดี๋ยวนางต้องไปเป็นแค่โปรดิวเซอร์เนาะ
อืม ใช่
อ๋อเหรอ
ตายแล
เออ้
วยังไงเออ
ไบโพล่านะเปิดมาคือยิ้มมีความสุขแล้วก็ดาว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 
เออ
ตอนหลังก็อ่าโอเคขึ้นมานิดนึง
มาก ขึ้นมานิดนึง
หรือว่ามันจะจบ
เขาจะใบอะไรกับแบบ part สองหรือเปล่า
ไม่คือเอาจริงๆคือตัวนี้อะมันเป็นแค่ทิ้งทวนของเรื่องของสองคนไง
อืมอืม
คือชื่อว่านี่ไง
ไป
อ่า
Last Twilight in Phuket
Twilight in Phuket ฉันว่ามันเขาน่าจะบอกเราเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นใน part สองโดยการที่เล่าผ่านใน
อืม
Last Twilight นั่นแหละ
เออ
คือเปิดมาอาจจะแบบมีความกระชุ่มกระชวยหัวใจแ
อืม
อืม
ล้วก็จะมีเริ่มดราม่าเหมือนที่ trailer เขาเล่าอ่ะเออแล้วก็สุดท้ายก็หวังใจว่าจะจบที่อยู่ในนี้นะเพราะนี้เขาจบดีนะนี่เขาคือ
อืม ปีเอนดิ้ง
อืม
โอเค
เขาปิด part เขาสวยไงเออ
เออแต่ในของจริง
อืม
ไม่รู้แอบซอกแอบถามแล้วก็แบบลูก คือแบบอ๋อแม่จ๋า
<laughs> ไม่แต่คืออันเนี้ยมองว่าแบบมันมีห้าตอนใช่ไหมคือมองว่าตอนแรกอะน่าจะหวานอะด้วยความที่
อืม
อืม
ยังข้าวใหม่ปลามันอะมันยังไม่เจออะไรที่แบบพลิกอะพอสองสามสี่ห้าเนี่ยแหละอันเนี้ยคือแบบ
อืม เออ
อาจจะต้อง
เออ
เตรียมยาดมยาลมทิชชู่
แต่เดี๋ยว
เออ
อืม
แล้วก็ไฟแช็กน้ำมันพัวหนึ่ง
น้ำมัน
มีห้า อี พี เนี่ยเราว่า อี พี แรกอ่ะแม่งน่าน่าจะ
ทิ้งปมอะไรไว้
มีตัวเออใช่มีตัวที่ทิ้งปมหรือว่าแบบ
อืม
ปุ๊บออกมาปุ๊บ
ใจใช่ปะเล่นโดยโอบโอ้ยมันมีหลายคน
อืม
มันมีหลายหลาย
ใช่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 
ก้อย
ประเด็น
ก้อยก็ใช่เหมือนแบบก้อยอะน่าจะมาเป็นตัวแปรของเต๋เพราะว่าเต๋
เออ
อะยังสับสนเออว่าแบบจะยังไงอืม
อ่าเข้าใจ อืม อืม
อืม
พอไปกรุงเทพปุ๊บต่างคนต่างใช้ชีวิตคนละมหาลัยมันก็เลยแบบไม่ได้อยู่ด้วย
อืม อืม
เจอคนละสังคม
กัน
อืม
ไง
อืมอืม
ใช่ใช่แต่ประเด็นคือทุกคนช่างหวังหวังใจมากกับ part สอง
เออ
ว่ามันจะแบบเข้ากับ part หนึ่งไหมแต่เราว่า
คือหมายถึงความพีคในแต่ละตอนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะการทิ้งปม
เออความพีเนี่ยแต่ละตอนใช่ ตัวซีนที่จะมาเป็นตัวปมอ่ะสนุกแต่ละคนที่เอามา
ใช
ก็ดี
แหมอ่ะ
่
ด้วย
อ่ะไหนจะโอมไหนจะก้อยสนุกอ่ะอ่ะอันนี้คือแบบให้เลยว่าสนุกแน่
ใช่
สนุก
เออ
สนุกแน่
อย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันไหม
อืมอืมอืม
เออเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน
อ่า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 
นะ
เอาจริงคือคาดหวังว่าแบบ <laughs> ไม่อยากจบเศร้าอ่ะ
ใครอะใครก็ไม่อยากให้จบเศร้าเธออืม
แต่กลัวกลัวใช่ไหม
กลัวนาดาวแกงแกงหม้อใหญ่
ไปดูพร้อมกัน
เออ
อ่ะโอเค
เอออย่างนี้ดีกว่านะเออ
รอใน react
เอาวันนี้ก็ขอบคุณน้องก้อยกับน้องฟีมากๆเลยที่มาร่วม react ด้วยกันนะคะก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ดี
สนุกมาก
เดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกันจ้าบ๊ายบา
ครับ กีดกันด้วยแผ่นฟ้า
ย
โอเคบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ